ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึง ภายในตัวท่านที่ร้อนแรง มีพลังมีเสน่ห์ที่มากล้น แสดงถึง อิสตรีที่มีมารยา หรือ หมายถึง การได้อะไรมาอย่างฉาบฉวย ไพ่อ่านความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ ภายนอกเข้มแข็ง แต่ข้างในอ่อนแอ หรือภายนอกอาจเป็นคนที่ดูอ่อนแอ แต่มีความเข้มแข็ง และร้อนแรงอยู่ภายใน อ่านไพ่ใบนี้ทางด้านการงาน หากเป็นงานที่ต้องลงทุนต่างๆ ท่านต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณมากเป็นพิเศษ การติดต่อเจรจาจะมากไปด้วยกลยุทธ์ การชิงไหวชิงพริบ การพลิกแพลง ผสานกับเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายต่างๆ ไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านการเงิน ท่านมีวิธีหมุนเงินด้วยวิธีการต่างๆได้อย่างคล่องตัว และได้ผล ทำให้มีสภาวะทางการเงินที่ดีขึ้นเป็นตามลำดับ ไพ่ใบนี้แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่มาเกี่ยวข้องด้วย และท่านอาจเกิดความอ่อนไหวได้ง่าย เกิดมีความรักใคร่ที่ร้อนแรง หรือมีอารมณ์รุนแรงที่แอบแฝงอยู่ ทางด้านบุตรและบริวาร ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วจะได้บุตรเป็นหญิง ความหมายทางด้านสุขภาพและการเดินทาง ในเรื่องของสุขภาพของท่านแม้ว่าจะอ่อนล้า แต่ว่าภายในนั้นยังมีไฟแรงอยู่ และมีอารมณ์ที่ร้อนแรงอยู่ ท่านอาจมีโอกาสได้เดินทางไกลอย่างเร่งด่วน ความหมายทางด้านโชคลาภ ท่านมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภและมีความสำเร็จ ซึ่งกำลังจะทยอยเข้ามาสู่ตัวท่านเอง และท่านอาจมีเกณฑ์จะได้ลาภที่เป็นยานพาหนะหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังเมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงรายได้หรือเงินตราที่ได้มาอย่างฉาบฉวย อาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนและยุ่งยาก และท่านอาจมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจมีปัญหาบางประการเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างกระทันหัน สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ การมีปาฏิหาริย์หรือสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ไพ่แสดงถึงลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ชอบทำตัวแปลกๆลึกลับ ชอบอวดอุตริในเรื่องฤทธิเดช ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะประสบความสำเร็จในการติดต่อเจรจา อาจมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดกับตัวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะได้ลาภเป็นเงินอย่างไม่คาดฝันในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบเจอกับคนรัก โดยตั้งตัวแทน หรือตั้งตัวแทบไม่ทัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้น แบบไม่คาดคิดหรือคาดไม่ถึง ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลแบบกระทันหัน หรือ อาการเจ็บป่วยที่เคยเป็นเรื้อรังนั้น จะบรรเทาทุเลาลงและหายดีเหมือนมีปาฏิหาริย์มาช่วยเหลือ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะประสบ ความสมหวังในเรื่อง ที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินยานพาหนะแบบไม่คาดฝัน และมีความสำเร็จและสมหวังเกิดขึ้น สิ่งที่ควรระวัง เมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ ท่านอาจจะพบกับความเดือดเนื้อร้อนใจได้ หรือมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น แต่จะสามารถแก้ไขและตกลงกันได้อย่างไม่คาดคิด หรือคาดไม่ถึง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความร้อนแรงเผาผลาญเป็นเปลวไฟที่ลุกไหม้และร้อนแรง มีพลังสูงสุดตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักจะมีนิสัยใจร้อนฉุนเฉียวง่าย ไม่ชอบรอคอยผู้อื่น หยิ่งในศักดิ์ศรี มีความเป็นผู้นำสูง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านค่อนข้างเป็น ไปในทางที่ดี ท่านมีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรือง มีโอกาสได้รับความสำเร็จและมีชื่อเสียงโด่งดัง และท่านจะรับการเจรจาติดต่อกับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ และมีชื่อเสียง ไพ่แสดงด้านการเงิน ในช่วงนี้การเงินของท่านมีแนวโน้มที่ดี มีสถานะที่มั่นคง มีความรุ่งเรืองทางด้านการเงินมากเป็นพิเศษ ไพ่แสดงด้านความรักหรือเพศตรงข้าม อาจมีเพศตรงข้ามเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับท่าน หรืออาจเป็นผู้ร่วมงานที่มีเกียรติยศชื่อเสียง ความหมายด้านบุตรหรือบริวาร ผู้ที่มีครอบครัวและกำลังอยากได้บุตร จะมีเกณฑ์ได้อภิชาตบุตร หรือมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับบุตรและบริวาร โดยเป็นไปในทางที่ดีและมีความรุ่งโรจน์ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ในช่วงนี้ ถ้าได้เดินทางไกลจะได้รับความสำเร็จ ส่วนด้านสุขภาพช่วงนี้ท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก มีสุขภาพแข็งแรงและสมบูรณ์ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคครั้งใหญ่ หรือได้รับเกียรติ ให้ทำเรื่องบางเรื่อง หรือ ทำเรื่องบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ ยานพาหนะ รถ บ้าน ที่ดิน โดยมีความเกี่ยวข้องกันกับญาติพี่น้องของท่าน ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ให้ระวังจะพบกับอุปสรรคครั้งใหญ่ที่รอท่านอยู่ มีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งอาจสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงขึ้นได้ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรุ่งเรืองชั่วคราวหรือในระยะเวลาสั้นๆ ความไม่แน่นอน ความแปรปรวน และการเปลี่ยนแปลง ความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่มีความอ่อนโยนและคบค้าสมาคมเข้ากับผู้อื่นได้ดี ทำอะไรรวดเร็วไม่ชอบการรอคอย ทำอะไรว่องไว ชอบใช้ชีวิตที่สุขสบาย ไพ่แสดงด้านการงาน หากต้องการงานหรือหากจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้ ท่านยังไม่มีวี่แววและยังไม่เป็นผลดีเท่าใดนัก หากมีการเจรจาติดต่อผลที่ได้ยังหาความแน่นอนไม่ได้ สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านกำลังมีโชคทางด้านการเงิน มีทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเป็นระยะระยะ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ขอให้ท่านระวังเรื่องหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม จะนำความเสื่อมเสียชื่อเสียงมาสู่ท่านได้ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ให้ท่านระวังเรื่องบริวารหรือญาติพี่น้องในครอบครัว จะนำพาความเดือดร้อนมาให้ท่าน ไพ่แสดงด้านสุขภาพ ให้ท่านดูแลด้านสุขภาพร่างกายให้มีความแข็งแรง เนื่องด้วยท่านอาจมีร่างกายที่จะเกิดจากการเจ็บป่วยได้ในระยะเวลานี้ ซึ่งไม่ค่อยเป็นผลดีแก่ท่านเท่าใดนัก ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านควรหลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคต่างๆในระยะเวลานี้ออกไปก่อน ซึ่งจะไม่เป็นผลดีต่อตัวท่านเอง ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับความขัดแย้งหรืออุปสรรคที่คาดไม่ถึง เช่นผู้ใหญ่หรือเจ้านายจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ หรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายที่ไม่เป็นผลดีกับตัวท่านเอง สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้การพิจารณาการเฝ้ารอเวลาความสำเร็จที่มีความล่าช้า ทำให้คิดตรึกตรองอย่างละเอียด หนักแน่นและมั่นคงได้มากขึ้น ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักเป็นคนที่มีความละเอียดถี่ถ้วน จะทำอะไรก็จะคิดแล้วคิดอีก จนแน่ใจว่าดีจึงลงมือทำ เรียกได้ว่า ช้าไม่ว่าขอให้ชัวร์และหนักแน่น ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้ทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง หรืองานโครงสร้างใหญ่ๆ เช่น สวน ไร่นา ที่ดิน การงานมีความเจริญก้าวหน้าดี จะได้กลับมาพบปะคบหากับเพื่อนๆเก่าที่มีความสนิทสนมกัน ส่วนการติดต่อเจรจาในเรื่องที่ดิน จะได้รับความสำเร็จและเป็นผลดีกับตัวท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านมีการเงินที่มั่นคง มีเงินเป็นจำนวนมาก มักไม่ค่อยได้ใช้จ่าย ซึ่งเกิดจากความตระหนี่ขี้เหนียวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านมักจะมีความทุกข์ในชีวิตครอบครัว อาจมีการเลิกลา หย่าร้าง และพลัดพรากจากกัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีทรัพย์สินมรดกที่ดินมากมาย พ่อแม่ญาติพี่น้องมีอายุยืนยาว ท่านจะมีผู้สูงอายุคอยให้คำแนะนำ และให้คำปรึกษาที่ดี แต่ท่านจะทุกข์ในเรื่องของลูกมาก และไม่มีความสุข ไพ่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านไม่มีโชคลาภในการเดินทางใดๆในช่วงนี้ ต้องขยันใฝ่เรียนรู้จึงจะทำการใดๆได้สำเร็จผล ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ความสำเร็จของท่านจะเกิดขึ้นได้จากความขยันหมั่นเพียร หากไม่ลงมือทำก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับศัตรูที่กินแหนงแคลงใจกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน และยังหาข้อตกลงกันไม่ได้เสียที และเขาจะสร้างความวุ่นวายในชีวิตท่าน ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังความเสียหาย การหมดอายุขัยซึ่งจะเกิดขึ้นได้และกินเวลายาวนานอีกด้วย สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ การมีปาฏิหาริย์หรือสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ไพ่แสดงถึงลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ชอบทำตัวแปลกๆลึกลับ ชอบอวดอุตริในเรื่องฤทธิเดช ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะประสบความสำเร็จในการติดต่อเจรจา อาจมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดกับตัวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะได้ลาภเป็นเงินอย่างไม่คาดฝันในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบเจอกับคนรัก โดยตั้งตัวแทน หรือตั้งตัวแทบไม่ทัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้น แบบไม่คาดคิดหรือคาดไม่ถึง ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลแบบกระทันหัน หรืออาการเจ็บป่วยที่เคยเป็นเรื้อรังนั้น จะบรรเทาทุเลาลงและหายดีเหมือนมีปาฏิหาริย์มาช่วยเหลือ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะประสบ ความสมหวังในเรื่อง ที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินยานพาหนะแบบไม่คาดฝัน และมีความสำเร็จและสมหวังเกิดขึ้น สิ่งที่ควรระวัง เมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ ท่านอาจจะพบกับความเดือดเนื้อร้อนใจได้ หรือมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น แต่จะสามารถแก้ไขและตกลงกันได้อย่างไม่คาดคิด หรือคาดไม่ถึง สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงลมที่พัดพาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผิดแผกไปจากเดิม ทิศทางที่ผิดศีลธรรม การทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน มีความไม่แน่นอน ท่านที่ได้ไพ่ในด้านลักษณะของนิสัย ท่านจะเป็นคนที่มักมากในอบายมุข เชื่อคนง่าย หูเบา ใจง่าย รวนเรดังลม ไพ่ความหมายด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ไม่มีความสุจริต อาจเป็นงานที่ต้องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค อบายมุข ส่วนการติดต่อเจรจาไม่ค่อยได้รับผลสำเร็จเท่าไหร่นัก ไพ่ด้านการเงิน ท่านมีเกณฑ์จะต้องสูญเสียเงินเพราะการพนัน อาจถึงขั้นยากจนข้นแค้น เพราะการหลงมัวเมาในอบายมุข ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะหลงไหลในเพศตรงข้าม คู่รัก หุ้นส่วน อย่างหัวปักหัวปำ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ให้ท่านระวัง ลูกจะนำพาความเสื่อมเสียชื่อเสียงมาให้คุณ ชีวิตในครอบครัวจะมีปัญหา ต้องเกิดการพลัดพรากจากกัน เพื่อนจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ท่านได้ในระยะเวลานี้ ไพ่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่ทรุดโทรม มีการป่วยไข้ในระยะยาว หากได้เดินทางไกลจะไม่ประสบความสำเร็จ การศึกษาก็ไม่เป็นผลตามที่คาดคิดไว้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงแบบชั่วครั้งชั่วคราว และมีความไม่แน่นอน ดังนั้นสิ่งที่ท่านควรระวัง ท่านมีเกณฑ์ถูกหลอกลวง อาจถูกต้มตุ๋นให้เสียทรัพย์ ทั้งเรื่องเอกสารต่างๆ และเงินทอง อาจได้รับเช็คเด้ง หรือมีความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากความ รู้เท่าไม่ถึงการของท่านเอง ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป